ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมทำหน้าที่เป็นคนขับอยู่ในรถยนต์ไฟฟ้าแท้ 100% ครับ รถยนต์ Good Cat GT ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ปรับปรุงใหม่ และเป็นตัวที่ผลิตในประเทศไทยครับ ที่โรงงานของ Great Wall Motor ที่ระยอง ก็ต้องถือว่าเป็นตัวแรกที่ผลิตในประเทศไทยล่ะ ตัวนี้เป็น GT นะครับ การออกแบบตกแต่งภายในก็เป็นพิเศษหน่อย เป็นสีดำตัดกับสีเหลือง ภายนอกก็เช่นกันนะครับ เรื่องกระจกมองข้างก็มีสีดำสีเหลือง เป็นสองสีที่ตัดกันดูโดดเด่นสะดุดตา แผงคอนโซลด้านหน้า เป็นหนังแบบที่เขาเรียกอาร์คันทาร่านะครับ แผงหน้าปัดเนี่ยตรงมาตรวัดเนี่ยเป็นขนาด 7 นิ้ว แล้วก็แผงตรงกลางเรื่องของความบันเทิงอะไรเป็นจอสัมผัสประมาณ 10 นิ้ว นะครับ แล้วก็สวิตช์ควบคุมต่างๆ ช่องแอร์นี่แหมเป็นแนวยาวทีเดียวครับนะครับ ให้ลมเย็นได้ดี พวงมาลัยก็เป็นธรรมดาครับ Multifunction Steering Wheel นะ ก็มี วงกลมตรงกลางเป็นสวิตช์แตร แล้วก็มีสัญลักษณ์ของเขา มีปุ่มสวิตช์ควบคุมต่างๆ มากมาย เพราะเป็น รถที่สามารถเชื่อมต่อระบบต่างๆได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้ควบคุมได้ที่พวงมาลัยนี่ เบาะเป็นแบบกึ่ง bucket seat ครับ นะฮะเป็นเบาะหนังเป็นแบบ bucket seat ล็อกตัวดีนะครับ มีปีกรับลำตัว มีปีกรับต้นขาล็อกเอาไว้นะครับ ก็เป็น เบาะนั่งที่นั่งได้สบาย ด้านบนเป็น panoramic sunroof ครับ เป็นซันรูฟขนาดใหญ่เปิดปิดด้วยไฟฟ้า เบาะด้านหลังนั่งสบายพับได้ 60-40 อันนี้ก็เป็นรูปแบบมาตรฐาน รถยนต์สมัยนี้นะครับ แล้วก็ตรงคอนโซลกลางนี่ก็เป็น ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Good Cat GT ผลิตในประเทศไทยคันนี้เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้า ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous 117 แรงม้า 250 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ความจุ 57.70 กิโลวัตต์ชั่วโมง แล้วก็ชาร์จเต็มเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยตามมาตรฐานของ NEDC วิ่งได้ 460 กิโลเมตร โหมดการขับขี่หรือว่ารูปแบบการขับขี่เนี่ยเลือกได้ 6 รูปแบบด้วยกัน คือ Standard Sport Eco Eco Plus Auto แล้วก็ Individual นะครับเลือกได้ แถมยังมีระบบ Launch Control ปรับปุ๊บปั๊บออกตัวชาร์จปื๊ดแม้แต่อย่าไปทำเลยนะเสียดายยาง <laughs> เวลาชาร์จเนี่ยถ้าชาร์จในระบบ Quick Charge แบบ DC จากแบตเตอรี่หมดเลย 0 ถึง 80% ใช้เวลา 60 นาที 1 ชั่วโมง ถ้าแบตเตอรี่ 30% ถึง 80% DC Quick Charge เหมือนกันใช้เวลา 40 นาที แต่ถ้าเป็น AC นะครับแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงชาร์จจนเต็ม 100% ใช้เวลา 10 ชั่วโมง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ พลังงาน ส่วนสัดส่วนตัวรถครับ ยาวทั้งหมด 4,254 มิลลิเมตร กว้าง 1,848 มิลลิเมตร ส่วนสูง 1,596 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,650 มิลลิเมตร ก็เป็นรถขนาดกลาง แต่ว่าการวางแบบการออกแบบตัวถังวางรูปแบบต่างๆทำให้ดูภายในห้องโดยสารกว้างขวางใหญ่โตทีเดียว ยางเป็นขนาด 215 ซีรีส์ 50 ขอบ 18 นิ้ว ระบบเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มี auto brake hold ในระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกก็ยังมีตัวช่วยเยอะครับ มี ABS EBD BA นะครับ brake assist มีอะไรต่ออะไร ตามภาษารถสมัยนี้อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยเยอะ มีระบบช่วยการทรงตัว ESC มีระบบป้องกันการสะบัดเรื่องไถล TCS หรือว่า traction นะครับ แล้วก็มีระบบ Hill Start Assist เวลาขึ้นเนินป้องกันการไหลลง Hill Descent Control ชะลอความเร็วหน่วงความเร็วขณะลงนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยก็ปรับได้ 3 ระดับ เบาสบายสปอร์ตอะไรก็ว่าไปเป็นภาษาไทยเลือกได้ ผมอยู่ในโหมดสปอร์ต ผมเป็นคนชอบพวงมาลัยน้ำหนักเยอะๆ แน่นๆ firm ๆนะครับ อย่างว่าละครับพอเป็นรถไฟฟ้ามันเงียบนะครับ มันเงียบ เพราะฉะนั้นการป้องกันเสียงจากภายนอกแม้ว่าจะดีแค่ไหนก็ยังอดเข้ามา คือมันไม่มีเสียงตัวมันมารบกวนอ่ะเพราะฉะนั้นเสียงภายนอกเข้ามาเบาๆนิดๆ จะเรียกว่าป้องกันเสียงได้ดีเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเราไม่หูหาเรื่องกันจนเกินไปนะ ออกตัวก็ตามสไตล์รถไฟฟ้านะครับ permanent magnet synchronous motor นี่ กดคันเร่งปุ๊บก็ปรืดปรืดปรืด แรงบิดมาตั้งแต่รอบแรกนี่สนองตอบได้ดี การทรงตัวระบบช่วงล่างทำได้ดีครับเนี่ยผมออกมาเข้าโค้งวืด ใช้ได้ทีเดียว อัตราเร่งความเร็วระบบทรงตัว แน่นอนละความนุ่มนวลน่ะมันยังให้ความรู้สึกแบบรถไฟฟ้าหน่อยๆไอ้ความรู้สึกแบบรถไฟฟ้าที่ผมว่าก็คือ พอมันมีน้ำหนักแบตเตอรี่เนี่ยแม้ว่าจะนุ่มนวลแต่มันยังให้ความรู้สึกพอจังหวะสุดท้ายมันยังกระด้างนิดๆอดไม่ได้ครับ ขับรถไฟฟ้ามาไม่ว่ายี่ห้อไหนอย่างไรเนี่ยยังอดไม่ได้หรอกครับไอ้ความรู้สึกนิดๆแบบนี้ แต่ถ้าไม่ใช่คนที่ประสาท รับความรู้สึกไวๆเร็วๆจริงๆเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกถึงจังหวะสุดท้ายนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปเท่าที่พอจับความรู้สึกได้ เป็นรถที่ขับสนุกครับขับสนุก แล้วก็รูปทรง ทันสมัยสวยเก๋นะ ชอบก็ชอบเลย รักก็รักเลยไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับรูปทรงรถแบบนี้แต่ว่าคนหนุ่มคนสาวสมัยใหม่ส่วนใหญ่จะชอบรูปร่างรูปทรงเก๋ๆทันสมัยแบบนี้นะครับกลมๆแบบนี้ สมกับชื่อ Good Cat แมวที่แสนดี เอาละตอนนี้ผมก็ขออนุญาต ควบเจ้าแมวที่แสนดีตัวนี้อย่างสนุกสนานต่อไปกันแล้วกันนะครับ Good Cat GT จริงๆก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของ GWM Great Wall Motor นะครับเพียงแต่ว่าอันนี้เขามาเป็นยี่ห้อกันแล้วกันเป็นแบรนด์เดิมทีเรารู้จักกันในนาม ORA Good Cat นะครับตอนนี้ก็มาเรียกกันสั้นๆว่า Good Cat GT เป็นรถไฟฟ้าแท้ๆ 100% สนนราคาที่เขาตั้งขายกันนะฮะ 1,099,000 บาทนะครับสำหรับตัว GT ตกแต่งแบบนี้แหละครับเป็น2สีทูโทนเหลืองดำแบบนี้นะ ระบบ ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากขึ้น Good Cat ก็ถือว่าเป็นตัวแรกๆที่เข้ามาเล่นกับตลาดเมืองไทยแล้วตัวนี้ก็เป็น Good Cat ที่ผลิตในประเทศไทยจากโรงงานของ GWM เขาที่ระยองครับ ออกมาจากประเทศไทยเราก็เลยเอามาขับกันดู สิ่งต่างๆที่เขาเพิ่มมานะครับเช่น Wireless Charger จาก 15 วัตต์ก็เป็น 50 วัตต์แล้วมีระบบไฟ V2L ก็คือจากรถยนต์เนี่ยดึงไปใช้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้ 3,300 วัตต์นะครับกระจังหน้านี่ก็ ปรับขึ้นมาใหม่ นะครับเป็น Active Air Intake ให้กระแสลมไหลเข้าไปแล้วก็ทำดูเหมือนลายเคฟลาดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวขึ้นมา ไฟทั้งหมดเป็น LED มีระบบช่วยจอดนะครับไม่ว่าจะจอดแบบเข้าซอง จอดแบบขนานกับถนนจอดแบบช่องเฉียง มีระบบช่วยจอดมีกล้อง360องศารอบคัน รถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ระบบต่างๆเหล่านี้มาครบครับนะครับ ใครที่อยากลองดูครับการออกแบบตกแต่งก็ยังดูเป็นรถสมัยใหม่มีเส้นมีสายมีสันขึ้นมาทำให้ดูลู่ลมเฉียวลมดีขับรถไฟฟ้าเนี่ย มันต้องปรับความรู้สึกใหม่ปรับฟีลลิ่งใหม่แล้วจะขับมันได้สนุกและปลอดภัยไม่เชื่อลองเองครับ